แม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ แต่ว่าทหารชายแดนไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ล่าสุดกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็ไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์ ซึ่งคาดว่าจะถูกโจรกรรมมานะคะ ก่อนที่จะส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมกับได้สนธิกำลังไปสกัดกั้นยาเสพติดอีกด้วยค่ะ กำลังทหารกองบังคับการควบคุมที่ 3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยกองร้อยทหารพรานที่ 2102 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะ ว่าตรวจพบรถจักรยานยนต์ จมน้ำเหืองในพื้นที่ท่าน้ำท้ายหมู่บ้านแก่งม่วงตำบลน้ำทูมอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ จึงได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว1ประจำพื้นที่บ้านแก่งม่วง ประสานไปยังผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปทำการกู้รถจักรยานคันนั้นที่จมน้ำอยู่ พร้อมกับประสานผู้นำหมู่บ้าน ประกาศหาเจ้าของนะคะ แต่ก็ไม่มีผู้มาแสดงตนค่ะ ทางหน่วยจึงได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้เพื่อตรวจสอบ พร้อมทั้งบันทึกภาพถ่ายไว้เป็นหลักฐานนำส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพนทองดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ